ตักให้ดู
นี่เนื้อปูผัดพริกขี้หนู โอ้ เอาเนื้อปูนะครับเนื้อปูล้วนๆเลยแล้วผัดพริกขี้หนูมาดูรสชาติเป็นยังไง
หมดแล้วนะเหลือแค่ปลากระพงไม่รู้ว่าดูนะ200
จานนี้เท่าไหร่เนี่ย เนื้อปูผัดพริกขี้หนู
ถึง ก็เหลือ ปลากระพงไง
อันนี้จานน้อยนะครับแต่จะแพงหน่อยครับ200 บาทครับผม มาชิมรสชาติกันครับ ชิมตรงเนื้อปูก่อนครับ อร่อยครับเป็นเนื้อปู ผัดกับพริกขี้หนู เดี๋ยวลองทานแบบกับข้าวดูนะครับ น่าสนใจครับ เมนูนี้ หอมอร่อยครับ แต่ราคาจะสูงนิดนึงนะครับ